สวัสดีค่ะ ลูกๆผู้กำลังเดินทางค้นหาความหมายแห่งชีวิตทุกท่าน แม่ขอต้อนรับลูกๆเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าเข้าถึงธรรม ช่องที่จะพาหัวใจของลูกไปสัมผัสกับความจริงอันประเสริฐของชีวิต ผ่านเรื่องเล่าที่เข้าถึงง่ายและน่าติดตาม วันนี้แม่มีเรื่องราวของชีวิตลูกผู้หนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับวิกฤตจนแทบจะหมดสิ้นหนทาง เรียกว่ามืดแปดด้านในชีวิต เรื่องราวที่แม่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ คือการเดินทางค้นหาทางออกของเขา ภายใต้ชื่อตอน เสียงจากอีกฝั่งกรรม เสียงจากอีกฝั่งที่ลูกอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่รับรู้ได้ด้วยหัวใจ และผลของกระทำที่ลูกได้เคยกระทำไว้ แม่ขอให้ลูกๆทุกคนเปิดใจฟังเรื่องราวนี้อย่างช้าๆ พิจารณาตามไปพร้อมกับแม่ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ว่าแม้ในห้วงแห่งความทุกข์ที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างแห่งธรรมะก็ยังคงส่องทางอยู่เสมอ ขอให้ลูกจงใช้สติและปัญญาในการรับฟังนะคะ ณใจกลางเมืองใหญ่ที่เต็มด้วยแสงสีและความเร่งรีบ มีลูกผู้หนึ่งชื่อว่าเมธา ชายวัย 30 กว่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่รุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ธุรกิจของเขาเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด เขาเก่งกาจ ฉลาด และทะเยอทะยาน แต่ความทะเยอทะยานที่เกินขอบเขต ความประมาทในการบริหารจัดการ และการหลงระเริงในความสำเร็จชั่วคราวทำให้เมธาพลาดพลั้งเข้าสู่การลงทุนที่เสี่ยงเกินตัว เหมือนกับลูกบางคนที่กำลังฟังแม่อยู่ตอนนี้ ที่ครั้งหนึ่งอาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งกาจเหนือใคร ความผิดพลาดมาเยือนอย่างรวดเร็วและรุนแรง เมื่อหุ้นส่วนของเขาทรยศ และโครงการใหญ่ที่ทุ่มเงินลงไปทั้งหมดล้มเหลวไม่เป็นท่าหนี้สินมหาศาลถาโถมเข้ามา จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาพังทลายลงในพริบตา เมธากลายเป็นคนที่ต้องเผชิญกับหมายศาล การทวงหนี้ที่โหดร้าย และคำครหาจากผู้คนรอบข้าง จากคนที่เคยมีแต่คนนับหน้าถือตา ตอนนี้แม้แต่เพื่อนสนิทก็หันหลังให้ ลูกๆเอ๋ย ชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละ เมื่อแสงสว่างดับลง ความมืดมิดก็เข้ามาแทนที่ เมธารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในบ่อโคลนที่ไม่มีก้น และไม่มีใครยื่นมือมาช่วย เขานอนอยู่บนพื้นห้องเช่าเล็กๆ ที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่อย่าง คือความว่างเปล่าและความสิ้นหวัง ทุกครั้งที่หลับตาลง ภาพของหนี้สินที่ทับถม ภาพของความผิดหวังของครอบครัว และเสียงตำหนิจากคนรอบข้างก็ดังขึ้นมาในโสตประสาท เขาพยายามหาทางออกทุกวิถีทาง ทำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรม แต่เงินที่ได้มาก็แทบจะไม่พอจ่ายดอกเบี้ยด้วยซ้ำ เมธารู้สึกว่าตัวเองมืดแปดด้านจริงๆ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นแสงสว่าง มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดทรมาน เหมือนคนถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในความมืดมิดที่เข้าปกคลุม เมธาตัดสินใจทำสิ่งที่ลูกไม่ควรคิดถึงเลย เขาตัดสินใจที่จะหยุดความเจ็บปวดทั้งหมดนี้ด้วยการจบชีวิตตัวเองลง เขาเขียนจดหมายลาตายสั้นๆ น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความรู้สึกผิดและสิ้นหวังสุดขีด ขณะที่เขากำลังจะลงมือทำสิ่งสุดท้ายในชีวิตนั้น เสียงโทรศัพท์เก่าๆที่เขาไม่ได้เปิดมาหลายวันก็ดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เมธาล้มตัวลงนั่งอย่างหมดแรง พลางมองโทรศัพท์ด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า เขาไม่คิดว่าจะมีใครโทรหาเขาอีกแล้วในเวลานี้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นสุดท้าย เมธาตัดสินใจกดรับสาย เสียงที่ดังขึ้นมาในลำโพงนั้น เป็นเสียงที่ทุ้ม นุ่มนวลและสงบอย่างน่าประหลาดใจ เป็นเสียงของหญิงชราคนหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จัก ลูกเมธา จงวางทุกสิ่งลงเสียก่อน ลูกยังไม่ถึงเวลา เสียงนั้นกล่าวด้วยความเมตตาอย่างยิ่ง เมธารู้สึกเหมือนถูกดึงออกมาจากความมืดมิดทันที เขาตัวสั่นเทิมด้วยความตกใจและสับสน คุณเป็นใครครับ รู้ชื่อผมได้อย่างไร เมธาถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ หญิงชราคนนั้นหัวเราะเบาๆ ราวกับเสียงกระดิ่งลมยามค่ำคืน แม่เป็นเพียงผู้เฝ้าดูความทุกข์ของลูกๆมานานแสนนาน ลูกยังไม่พร้อมที่จะไปพบกับเสียงจากอีกฝั่งกรรมในตอนนี้ ลูกยังมีความผิดพลาดที่ต้องแก้ไข ยังมีบุญที่ต้องสร้าง และยังมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ พรุ่งนี้จงไปที่วัดเก่าแก่ท้ายตลาด ไปที่ศาลาที่เงียบสงบที่สุด ลูกจะพบใครบางคนอยู่ที่นั่น เขาจะบอกทางให้ลูกได้เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ เมธาไม่รู้ว่าหญิงชราผู้นี้เป็นใคร แต่คำพูดของเธอมีพลังอย่างประหลาด มันเป็นพลังที่ดึงเขาออกจากขอบเหวแห่งความตาย ความอยากรู้และความหวังเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ทำให้เขายอมวางทุกสิ่งลงชั่วคราว ก่อนที่เมธาจะถามอะไรต่อ เสียงโทรศัพท์ก็เงียบไปแล้ว ในคืนนั้นเมธานอนไม่หลับเลยตลอดคืน เขามองเพดานห้องด้วยความสับสน แต่ในความสับสนนั้นก็มีความหวังบางอย่างจุดประกายขึ้นมา หวังที่จะได้รู้ว่าเสียงจากอีกฝั่งกรรมที่หญิงชรากล่าวถึงนั้นคืออะไร และใครคือคนที่รอเขาอยู่ที่วัด แม่ขอฝากเรื่องราวในตอนที่หนึ่งนี้ ไว้ให้ลูกๆนำไปพิจารณา ถึงความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลลัพธ์หรือที่เรียกว่ากรรม สิ่งที่เราทำไปแล้วไม่ว่าจะดีหรือร้าย ย่อมส่งผลสะท้อนกลับมาเสมอ แต่ลูกจงจำไว้ว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้เสมอ เมธาจะตัดสินใจอย่างไรกับการนัดหมายปริศนานี้ และใครคือคนที่รอเขาอยู่ที่วัด รุ่งเช้าของวันถัดมา เมธาเดินทางไปยังวัดเก่าแก่ท้ายตลาด ตามคำบอกเล่าของหญิงชราปริศนา วัดนี้เป็นวัดที่เงียบสงบ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมให้ความร่มรื่น ราวกับเป็นโอเอซิสเล็กๆ ในความวุ่นวายของเมือง เมธาเดินตรงไปยังศาลาที่เงียบสงบที่สุดตามที่ได้รับคำแนะนำ เขาพบกับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนม่านนั่งไม้เก่าๆที่ศาลานั้น ชายชราผู้นี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดเรียบง่าย ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความสงบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เมธารู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างประหลาด แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยพบชายผู้นี้ที่ไหน เมื่อเมธาเดินเข้าไปใกล้ ชายชราก็ลืมตาขึ้นมามองเขา ลูกเมธามาถึงแล้วหรือ มานั่งพักตรงนี้ก่อนเถิด เสียงของชายชรานุ่มนวลและอ่อนโยน เมธาประหลาดใจเป็นอย่างมากที่ชายผู้นี้รู้จักชื่อของเขา คุณลุง คุณลุงรู้จักผมได้อย่างไรครับ และคุณลุงใช่คนที่หญิงชราคนนั้นบอกให้ผมมาพบหรือเปล่าครับ เมธาถามด้วยความสงสัยระคนกับความตื่นเต้น ชายชรายิ้ม พลางชี้ไปที่เบาะรองนั่งเก่าๆที่อยู่ข้างๆตัวเขา เรื่องที่มาที่ไปมันซับซ้อนเกินกว่าที่ลูกจะเข้าใจในตอนนี้ แต่สิ่งที่ลูกต้องรู้ก็คือ แม่และลุงไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูก พวกเราเพียงแค่ต้องการให้ลูกได้มองเห็นสิ่งที่ลูกพลาดไป เมธาตัดสินใจนั่งลง เขาจ้องมองใบหน้าเปี่ยมเมตตาของชายชรา พยายามค้นหาความทรงจำในอดีต ผมไม่เข้าใจครับ ผมทำผิดพลาดอะไรไปมากมาย ทำไมคุณลุงถึงยังเมตตาผมอยู่ เมธาถามด้วยความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นในใจ ลุงไม่ได้เมตตาที่ตัวลูก แต่ลุงเมตตาในความเป็นมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวลูกต่างหาก เมธาเอ๋ย ชีวิตลูกไม่ได้พังเพราะหนี้สินเพียงอย่างเดียวหรอกนะ ชีวิตลูกพัง เพราะวจีกรรมที่ลูกได้สร้างไว้ในอดีตต่างหาก คำพูดของชายชราทำให้เมธาชะงักไปทันที วจีกรรม ชายชราเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เมธาเคยก่อไว้เมื่อหลายปีก่อน เมธาเคยเป็นหัวหน้าที่มีอำนาจ เขาเคยใช้คำพูดที่ดูถูก เหยียดหยาม และทำลายขวัญกำลังใจของพนักงานหลายคน เพื่อรักษาอำนาจและความเหนือกว่าของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพนักงานคนหนึ่งที่เมธาเคยกล่าวหาว่าเขาเป็นคนไร้ความสามารถต่อหน้าสาธารณชน จนทำให้พนักงานคนนั้นต้องลาออกด้วยความอับอายและเสียขวัญอย่างรุนแรง เมธาจำได้ทันที ชายชราที่อยู่ตรงหน้าคือลุงมานะ อดีตพนักงานคนนั้นที่เมธาเคยทำร้ายด้วยคำพูด จนเขาต้องสูญเสียทุกอย่าง แต่ลุงมานะกลับไม่ได้แสดงความโกรธแค้นหรือความอาฆาตใดๆเลย มีเพียงรอยยิ้มที่อบอุ่นและสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เมธารู้สึกเจ็บปวดที่หน้าอกอย่างรุนแรง ความรู้สึกผิดและความอับอายถาโถมเข้ามา จนเขาแทบจะร้องไห้ออกมา คุณลุงครับ ผมขอโทษ ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี ผมทำร้ายคุณลุงอย่างมาก เมธาพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ ลุงมานะยื่นมือมาแตะไหล่ของเมธาเบาๆ ลุงให้อภัยลูกตั้งนานแล้วเมธา เพราะลุงเข้าใจว่ากรรมไม่ได้ตัดสินที่คำขอโทษ แต่ตัดสินที่การกระทำที่เกิดใหม่ ลุงมานะไม่ได้รอให้ลูกมาขอโทษ แต่ลุงรอให้ลูกเข้าใจธรรมะข้อนี้ต่างหาก วจีกรรมที่ลูกได้สร้างไว้ในอดีต มันได้ย้อนกลับมาในรูปของการถูกหักหลัง ถูกตำหนิ ถูกสบประมาท และการต้องเผชิญหน้ากับความเงียบงันและโดดเดี่ยวในปัจจุบัน นี่คือเสียงจากอีกฝั่งกรรมที่กำลังเรียกหาให้ลูกได้ตระหนักรู้ ลุงมานะอธิบายว่า เขาเองก็เคยมีชีวิตที่ล้มเหลวมาก่อน แต่การที่เขาได้มาเจริญสติและเมตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้อภัยต่อผู้ที่เคยทำร้ายเขาทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป ลูกรู้ไหมเมธา เมื่อเราให้อภัยคนอื่น คนที่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ก่อนคนแรกก็คือตัวเราเองต่างหาก ลุงมานะยื่นหนังสือเล่มเล็กๆให้กับเมธา นี่คือหนังสือธรรมะที่ว่าด้วยเรื่องของสัมมาวาจา การพูดจาชอบธรรม ลูกต้องฝึกการพูดใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อสร้างบุญให้กับตัวลูกเองด้วย จงรักษาศีลข้อ4ให้บริสุทธิ์ คือ มุสาวาถาเวรมณี และรวมถึงวาจาที่ส่อเสียด คำหยาบคาย และคำเพ้อเจ้อด้วย เมธาก้มลงกราบลุงมานะด้วยความเคารพอย่างสุดหัวใจ ในตอนท้ายของวันนี้ ลุงมานะได้มอบหมายให้เมธาไปปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานที่วัดแห่งนี้เป็นเวลา 7 วัน โดยมีภารกิจหลักคือการเจริญสติและการฝึกให้ทานด้วยการทำความดีเล็กๆน้อยๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม่ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้ให้ลูกๆพิจารณา คือเรื่องของวจีกรรมและสัมมาวาจา คำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถสร้างและทำลายได้ หากลูกๆเคยสร้างวจีกรรมไม่ดีไว้ จงเริ่มต้นแก้ไขด้วยการฝึกพูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์และให้กำลังใจผู้อื่นตั้งแต่บัดนี้ การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการลงมือปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง เมธาจะใช้เวลา 7 วันที่วัดนี้อย่างไร และเขาจะค้นพบทางออกที่แท้จริงให้กับชีวิตที่มืดมิดของเขาได้หรือไม่ หลังจากที่ได้เผชิญหน้ากับลุงมานะ และได้เรียนรู้ถึงผลแห่งวจีกรรมของตัวเอง เมธาก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของลุงมานะอย่างเคร่งครัด เขาเริ่มต้นการปฏิบัติธรรม7 วันที่วัดเก่าแก่แห่งนี้ ในช่วงแรก เมธารู้สึกอึดอัด และไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ปราศจากความวุ่นวายทางโลก การนั่งสมาธิและเดินจงกรมในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ทรมานสำหรับเขา ความคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับหนี้สิน ความล้มเหลว และความรู้สึกผิดในอดีต ยังคงถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับลูกๆหลายคนที่พยายามจะเริ่มต้นการปฏิบัติธรรม แต่ก็ถูกสังขารและความคิดดึงกลับไปสู่ความวุ่นวายอยู่เสมอ ลุงมานะเห็นความท้อแท้ในดวงตาของเมธา จึงเดินเข้ามาให้กำลังใจ เมธาเอ๋ย สติไม่ได้มีไว้ให้ลูกคิดถึงแต่เรื่องดีๆเท่านั้น แต่สติมีไว้ให้ลูกเห็นความคิดที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนต่างหาก ความคิดที่ฟุ้งซ่าน ความทุกข์ที่ท่วมท้น พวกมันก็เหมือนกับแขกผู้มาเยือน เราไม่ต้องไปต้อนรับขับสู้ หรือขับไล่ไสส่ง เพียงแค่รับรู้ว่าเขามาแล้ว ก็ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติของมัน ลุงมานะสอนให้เมธาฝึกการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการกวาดลานวัด การล้างจาน การเดิน การกิน หรือแม้แต่การหายใจเข้าออก ให้ทำทุกอย่างด้วยความรู้ตัว ให้ใจอยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อเมธาได้ฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังตามคำแนะนำ เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆภายในจิตใจ ความรู้สึกตื่นตระหนกและความวิตกกังวลลดลง เขาเริ่มเห็นรูปแบบของความคิดลบๆที่คอยทำร้ายตัวเองอยู่เสมอ เขาเริ่มเห็นว่าความคิดถึงหนี้สินก็เป็นเพียงความคิดไม่ใช่ตัวเขาทั้งหมด ในวันที่ 5 ของการปฏิบัติธรรม เมธาได้รับมอบหมายให้ออกไปให้ทาน ด้วยการช่วยผู้คนในชุมชนรอบๆวัด เขาไปช่วยซ่อมหลังคาบ้านให้กับยายชราคนหนึ่งที่ไม่สามารถขึ้นไปทำเองได้ ไปช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กๆยากจนในชุมชนแออัด การให้ทานนี้ไม่ใช่การให้เงินทอง แต่เป็นการให้แรงกาย เวลา และความรู้ เมื่อเมธาได้ใช้ร่างกายและจิตใจของเขา เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เขาก็สัมผัสได้ถึงความอิ่มเอมใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ นี่คือบุญที่แท้จริงใช่ไหมครับคุณลุง เมธาถามลุงมานะในตอนเย็นของวันนั้น ลุงมานะพยักหน้าด้วยความเมตตา ใช่แล้วเมธา ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของสิ่งที่ให้ แต่วัดกันที่จิตใจขณะที่ให้ต่างหาก การที่ลูกได้ใช้กำลังของลูกเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น คือการพลิกผันกระแสแห่งกรรมอย่างแท้จริง เมื่อจิตใจของลูกเต็มไปด้วยความเมตตา ความคิดที่มืดมิดก็จะไม่มีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกต่อไป ลูกได้เริ่มสร้างวิมุตติหรือความหลุดพ้นจากความทุกข์เล็กๆ น้อยๆ ไปแล้ว เมธาใช้เวลาที่เหลืออีก2 วันในการปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เมื่อครบ7 วัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบและสว่างไสวอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าหนี้สินยังคงอยู่ แต่ทัศนคติของเขาได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขามองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไข ไม่ใช่ภัยคุกคามที่จะทำลายชีวิตของเขาอีกต่อไป ในตอนท้ายของวันนี้ ลุงมานะบอกเมธาว่า การปฏิบัติธรรมเบื้องต้นนี้ทำให้เขามีเครื่องมือที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตที่เหลืออยู่ และทางออกสุดท้ายของปัญหาหนี้สินจะมาถึงเมื่อเขาได้ใช้ธรรมะในการเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ของเขา แม่ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้ให้ลูกๆพิจารณา คือเรื่องของการเจริญสติและทาน การเจริญสติทำให้เราเห็นความจริงของความคิดและอารมณ์ และการให้ทานทำให้เราสร้างบุญและเมตตาในใจ เมธาจะทำอย่างไรกับการเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ที่ดุร้ายของเขา และอะไรคือธรรมะที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนี้ เมธาออกจากวัดด้วยหัวใจที่เบิกบานและมั่นคงกว่าเดิมมาก แม้หนี้สินกว่า 10 ล้านบาทยังคงเป็นเงาตามตัว แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองมีพลังที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ เขาตั้งสติและใช้ปัญญาในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหนี้สินทั้งหมดอย่างละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเจรจาครั้งสำคัญกับกลุ่มเจ้าหนี้ที่โหดที่สุด ตามคำแนะนำของลุงมานะ เมธาไม่ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางโลก แต่เขาจะใช้ธรรมะเป็นอาวุธในการเจรจา ในวันนัดหมาย เมธาเดินทางไปที่ห้องประชุมด้วยท่าทีที่สงบและสุภาพ กลุ่มเจ้าหนี้ที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขามีสีหน้าเคร่งเครียดและไม่เป็นมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดคุณสิริ ผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาดและไม่ประนีประนอม คุณสิริเริ่มต้นการสนทนาด้วยคำพูดที่รุนแรง และกล่าวหาเมธาอย่างสาดเสียเทเสีย ตามปกติแล้ว เมธาคงจะตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความกลัวจนเสียการควบคุม แต่ด้วยสติที่ได้ฝึกฝนมาอย่างดีทำให้เขาหยุดอารมณ์ที่พุ่งพล่านไว้ได้ทัน เขาหายใจเข้าลึกๆ และมองไปยังคุณสิริด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความเกลียดชัง เมธาตระหนักว่าคุณสิริก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังแบกรับความทุกข์และความโกรธจากการถูกเอาเปรียบ คุณสิริครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้ง และผมขอรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น เมธาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและอ่อนโยน สิ่งที่ผมทำลงไปในอดีต คืออกุศลกรรมที่เกิดจากความประมาทและความทะเยอทะยานที่เกินขอบเขตของผมเอง ผมขอรับผลของกรรมนี้แต่เพียงผู้เดียว คำพูดที่จริงใจและการยอมรับผิดอย่างหมดจดของเมธาทำให้คุณสิริและเจ้าหนี้คนอื่นๆ เงียบลงอย่างประหลาดใจ เมธาไม่ได้ร้องขอความเมตตา แต่เขานำเสนอทางออกที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและความยุติธรรม เขาเสนอแผนการชำระหนี้ที่ชัดเจนและเป็นไปได้ โดยจะแบ่งรายได้ทั้งหมดที่เขาจะหามาได้ในอนาคตออกเป็นส่วนๆ และให้ความสำคัญกับการชำระหนี้ก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด เมธาไม่ได้พูดเกินจริง หรือให้คำสัญญาที่ลมๆแล้งๆ เขาพูดด้วยสัจจะที่เปี่ยมด้วยสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบในเรื่องของเหตุและผล ผมรู้ว่าแผนนี้อาจจะใช้เวลานาน แต่ผมขอให้คุณสิริและทุกท่านได้โปรดให้โอกาสผมได้สร้างกุศลกรรม เพื่อชดใช้สิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดไป ผมไม่ต้องการหนี แต่ผมต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อชดใช้และสร้างความดีด้วยความซื่อสัตย์ การเจรจาครั้งนั้นดำเนินไปอย่างช้าๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจ ด้วยความจริงใจและสติที่มั่นคงของเมธาทำให้เจ้าหนี้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในตัวเขา คุณสิริลดความเคร่งครัดลงอย่างเห็นได้ชัด และยอมตกลงที่จะปรับโครงสร้างหนี้ และให้เวลาเมธาในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เพื่อนำเงินมาชดใช้หนี้ ในที่สุดข้อตกลงก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี ก่อนที่จะจากกัน คุณสิริได้กล่าวกับเมธาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนขึ้นมาเล็กน้อย เมธา คุณคือลูกหนี้คนแรกที่เดินเข้ามาหาผมด้วยความสงบขนาดนี้ ผมเห็นความจริงใจของคุณ ขอให้คุณโชคดีในการเริ่มต้นใหม่ ในรถที่กำลังแล่นกลับ เมธาหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื้นตัน เขาไม่ได้ตื้นตันที่หนี้สินลดลง แต่ตื้นตันที่ธรรมะสามารถแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาเข้าใจแล้วว่าเสียงจากอีกฝั่งกรรมไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แต่มันคือเสียงแห่งความจริงที่ต้องการให้เรากลับมาสู่หนทางที่ถูกต้อง แม่ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้ให้ลูกๆพิจารณา คือเรื่องของสัจจะและสัมมาทิฏฐิ เมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น และมีความเข้าใจที่ถูกต้องในกฎแห่งกรรม ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ ด้วยสติและปัญญา เมธาจะใช้ชีวิตบทใหม่อย่างไร ในการชดใช้หนี้และสร้างบุญ และเขาจะค้นพบความสุขที่แท้จริงในการเดินทางครั้งนี้ได้อย่างไร หลังจากที่การเจรจากับเจ้าหนี้สำเร็จลงด้วยดี เมธาก็เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะชดใช้หนี้สินและสร้างกุศลกรรมอย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กอีกครั้ง โดยใช้ความรู้ความสามารถเดิม แต่เปลี่ยนเจตนาในการทำธุรกิจไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่ทำธุรกิจเพื่อความโลภหรือการแสวงหาอำนาจอีกต่อไป แต่ทำเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน และเพื่อนำรายได้มาใช้หนี้ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ด้วย สัจจะ เมธาใช้หลักอิทธิบาทสี่ในการทำงาน คือ ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในงาน วิริยะ ความเพียรพยายาม จิตตะ ความเอาใจใส่ และวิมังสา เขาทำงานหนักด้วยสติและปัญญา ควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เขารู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้า เขาก็จะระลึกถึงคำสอนของลุงมานะ และสติที่ได้ฝึกฝนมา ก็จะช่วยให้เขากลับมายืนหยัดได้อย่างรวดเร็ว ลุงมานะยังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยให้คำแนะนำด้านธรรมะแก่เมธาอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง เมธาไปเยี่ยมลุงมานะที่วัด พร้อมกับนำเงินก้อนแรกที่ได้จากการทำธุรกิจมามอบให้เพื่อเป็นการขอบคุณ ลุงมานะปฏิเสธที่จะรับเงินก้อนนั้น แต่ยิ้มด้วยความเมตตา เมธาเอ๋ย ลุงไม่ได้ต้องการเงินของลูก แต่ลุงต้องการให้ลูกเห็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเงินทอง เมื่อลูกได้ชดใช้หนี้ด้วยสัจจะ และได้ใช้ชีวิตเพื่อเมตตาและให้ทาน ลูกก็ได้หลุดพ้นจากพันธนาการที่แท้จริงแล้ว พันธนาการที่แท้จริงไม่ใช่หนี้สินทางโลก แต่คือกิเลสที่อยู่ในใจของลูกต่างหาก ความโลภ ความโกรธ ความหลง นั่นแหละคือหนี้ที่หนักที่สุดที่ลูกต้องชดใช้ด้วยธรรมะ ลุงมานะกล่าวต่อว่า เสียงจากอีกฝั่งกรรมที่โทรหาเมธาในคืนนั้นไม่ใช่ใครอื่นใด มันคือเสียงแห่งมโนธรรมที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยบุญเก่าที่เมธาได้เคยสร้างไว้ ส่วนหญิงชราที่โทรหาเมธาก็คือตัวแทนแห่งเมตตาธรรมที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อชี้ทางให้กับลูกผู้หลงผิด และลุงมานะเองก็เป็นเพียงสะพานที่เชื่อมเมธากับหนทางแห่งธรรมะ เมธาใช้เวลาหลายปีในการชดใช้หนี้สินทั้งหมดจนหมดสิ้น ในวันที่เขาชำระหนี้ก้อนสุดท้าย เขารู้สึกถึงความสงบและความเบาใจอย่างแท้จริง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในครั้งนี้ ไม่ได้มาจากการมีเงินทองมากมาย แต่มาจากการมีปัญญาในการใช้ชีวิต เขาได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่ดีไม่ได้วัดกันที่สิ่งที่ได้รับ แต่สิ่งที่ให้ต่างหาก เมธากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เขาใช้เรื่องราวชีวิตของเขาเองในการเผยแผ่ธรรมะให้กับผู้คนรอบข้าง เพื่อให้พวกเขาได้ตระหนักถึงพลังของกรรมและการปฏิบัติธรรม เมื่อถึงวันที่ลุงมานะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ เมธาได้ดูแลงานศพและสืบทอดเจตนารมณ์ของลุงในการเผยแผ่ธรรมะอย่างต่อเนื่อง เขาตระหนักว่า การหลุดพ้นที่แท้จริง คือการที่เราได้ใช้ชีวิตของเราเองเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญและดับทุกข์ให้กับผู้อื่น แม่ขอฝากธรรมะที่เป็นบทเรียนสุดท้ายของเรื่องนี้ไว้ให้ลูกๆ นำไปพิจารณา คืออริยมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ และสัมมาสติ ที่เมธาได้นำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดลงเมื่อความผิดพลาดมาเยือน แต่ชีวิตเริ่มต้นขึ้นใหม่ได้เสมอ เมื่อเราได้กลับมาสู่หนทางแห่งธรรม ขอให้ลูกจงนำบทเรียนของเมธาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตของลูกเองนะคะ แม่ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้ให้ลูกนำไปพิจารณา ขอให้ธรรมะคุ้มครอง และขอให้ชีวิตบทใหม่ของลูกๆ ทุกคนจงเบ่งบานและงดงาม นี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเข้าถึงธรรม ชุดเสียงจากอีกฝั่งกรรม แม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นกำลังใจและเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องนำทางให้ลูกๆ ได้ใช้สติและปัญญาในการดำเนินชีวิต ลูกๆ สามารถติดตามรับฟังเรื่องเล่าสอนธรรม และนิยายสอนธรรมอื่นๆ ที่จะช่วยให้ลูกๆ เข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้น ในตอนต่อไปของช่องเรื่องเล่าเข้าถึงธรรมนะคะ แม่ขอให้ลูกๆ ทุกคนจงตั้งมั่นในสติและปัญญา แล้วพบกันใหม่ในการบรรยายครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ